รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชุมชนชื่นใจวันนี้จะพามาชื่นใจกันที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้รับการประเมินให้เป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาค่ะ มาดูกันว่ากว่าจะบรรลุเป้าหมายสกรแห่งนี้ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง และสานต่อความยั่งยืนในอนาคตได้อย่างไร ไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านผอ.วัฒนาธานะโป่งนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ผอ.คะนี่เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ยแบบสวยงามเลยสถานที่
อ๋อเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของอำเภอสันป่าตองเราค่ะ ค่ะ เป็นฐานการเรียนรู้ที่เรามาจัดกิจกรรม
อืม
เอาผู้เรียนมาเรียนรู้ในฐานนี้ด้วยค่ะ
ผอ.คะนโยบายการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงเนี่ยให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะคืออะไรคะ
อ๋อ จริงๆ อ่า กิจกรรมโครงการนี้เป็น มันเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ที่จะส่งเสริมให้สถานศึกษาขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ค่ะ นำหลักปรัชญาไปใช้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า ในการขับเคลื่อนมันก็จะมีเกณฑ์การดำเนินงานอยู่นะคะ ซึ่ง อ่า ต้นสังกัดของเราคือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด ก็จะต้องมีการอบรมให้ความรู้สถานศึกษาเพื่อจะขับเคลื่อนค่ะ แล้วก็ดำเนินกิจกรรมตามคู่มือ เขาก็จะมีคู่มือให้เราเดินตามอยู่แล้วค่ะ มีเกณฑ์ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง จะต้องได้คะแนนเท่าไหร่ เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะประเมินตนเองก่อนว่า เราได้คะแนนเท่าไหร่ถึงจะเสนอขอรับเข้ารับการประเมินค่ะ
อืมนั่นสำหรับสำหรับของสันป่าตองเองอะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราเรามีศักยภาพทางด้านใดแล้วก็ได้รับการประเมินทางด้านไหนคะ
อ๋อมันจะมีเกณฑ์ประเมินซึ่งเราจะต้องดำเนินการให้ผ่านทุกด้านนะคะซึ่งในเกณฑ์ประเมินเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสามด้านนะคะก็คือด้านบุคลากรนะคะด้านบุคลากรเราต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรเราคือบุคลากรในสถานศึกษาตั้งแต่ตัวผู้บริหารนะคะตัวครูนะคะตัวคณะกรรมการสถานศึกษาและนักศึกษานะคะที่เราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อจะขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพก็คือสถานที่อาคารสถานที่บริเวณของอาคารสถานที่ของเราต้องใช้ประโยชน์ให้สื่อถึง
อืม อืม
ความรู้ความเข้าใจด้านนี้แล้วก็
อืม
ศูนย์รวมข้อมูลของเราที่จะต้องจัดบรรยากาศหรือว่ามุมต่างๆ
อืม อืม
นะคะตามเกณฑ์แล้วก็ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกนะคะหน่วยงานภายนอกก็มีทั้งหน่วยงานต้นสังกัดเราที่ว่าจะต้องมาส่งเสริมให้เราขับเคลื่อนนะคะและเราก็จะต้องไปเป็นพี่เลี้ยงให้สถานศึกษาหรือว่าชุมชนอื่นให้ขับเคลื่อนให้รู้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็เรื่องของชุมชนด้วยที่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะเราต้องส่งเสริมองค์ความรู้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ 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 อืม อือฮึค่ะเห็นว่าหลักการการประเมินเนี่ยมันจะมีมีหลักการอะไรนะสอง สาม สี่ สาม สี่อะไรใช่ไหมคะเออคืออะไรคะหนูฟังได้ยินแล้วแบบงงๆ
อ๋ออันนั้นค่ะอันนั้น <chuckles> ค่ะอันนั้นคือ
ค่ะ
กระบวนการสร้างความเข้าใจดีกว่านะคะว่าเราทำกิจกรรมใดๆเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ว่ามันไปสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยังไงค่ะสองก็คือสองเงื่อนไขนะคะการเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องมีเงื่อนไขความรู้ค่ะเราจะทำอะไรเราต้องมีความรู้ก่อนเราถึงจะดำเนินกิจกรรมนั้นๆนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
และถ้ามีความรู้แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขเรื่องของคุณธรรม
อืม
ค่ะถ้าเราไม่มีคุณธรรมประกอบควบคู่นะคะสองเงื่อนไขนี้สำคัญ
อืม
ก็อาจจะเอาความรู้นั้นๆไปใช้ในทางที่ผิดแล้วก็ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหัวใจสำคัญจริงๆก็คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เนี่ยตนเองต้องไม่เดือดร้อน
อืม อืม
คนอื่นก็ต้องไม่เดือดร้อนชุมชนสังคมก็ต้องไม่เดือดร้อนเนี่ยค่ะ
อืม
บนหลักการสามหลักการนะคะการจะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลทำไปเพราะอะไรเพื่ออะไรนะคะต้องรู้เหตุผลของการกระทำนั้นๆนะคะมีเหตุผลแล้วก็ต้องบนพื้นฐานของความพอประมาณ
อา อืม อืม อืม
ค่ะความพอประมาณ
อืม
ไม่มากเกินน้อยเกินตามที่พระราชดำรัสนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องมีภูมิคุ้มกันด้วยนะคะมีการถ้าการวางแผนหรือการเตรียมการป้องกันสิ่งที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดอันนี้คือหมายถึงการมีภูมิคุ้มกันค่ะสี่ก็คือถ้าเรามีสองเงื่อนไขแล้วสามหลักการแล้วมันก็จะเกิดความสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสี่มิตินะคะเรื่องของวัตถุเศรษฐกิจนะคะด้านสังคมนะคะด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านภูมิปัญญา
อืม อืมค่ะ ค่ะ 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 อืม อืม
แล้วก็สอดคล้องกับสามศาสตร์นะคะก็มีศาสตร์สากลนะคะศาสตร์ภูมิปัญญา
อือฮึ อืม อือฮึ
ศาสตร์พระราชาก็คือศาสตร์ที่พระในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ไว้ค่ะ
อ๋อ สามศาสตร์ค่ะ
สอดคล้องกับหลักสามศาสตร์แล้วก็สอดคล้องกับพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบนะคะด้านการศึกษาสี่ด้านค่ะ
อะฮะ อืม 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 ฟังแล้วเหมือนจะยากแต่ไม่ยากเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กว่าจะแบบโอ้ต้องกว่าจะผ่านหลักเกณฑ์พวกนี้ไปได้ทางสกลของสันป่าตองเนี่ยค่ะ
ใช่
เรามีเรื่องราวอะไรให้เรียนรู้บ้างคะมีฐานอะไรบ้างอะ
อ๋อฐานการเรียนรู้เนี่ยก็คืออ่าอ่าเล่าถึงการเริ่มต้นก่อนนะคะก็คือคุณครูเราเนี่ยก็จะไปสรรหาอ่าเรื่องที่มีอยู่แล้วในชุมชนนะคะที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ อือฮึ อืม
เพราะว่ามันจะทำให้อ่าคนที่เข้ามาเรียนรู้จะเกิดความสนใจแล้วก็สนใจในการเรียนรู้ก็จะเป็นสื่อกลางช่วยในที่เราจะบูรณาการให้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงง่ายขึ้นนะคะ
อืมอืม
ที่เราพัฒนาไปนะก็คือเรื่องของฐานการต้องลายนะคะอย่างที่เรามาวันนี้นะคะแล้วก็เรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงการปลูกผักในกล่องโฟมนะคะเรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนเรื่องของฐานเสื้อจากเศษผ้านะคะค่ะ
อืมอืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ จริงๆเรามีมากกว่านี้ไหมคะหรือว่ามีเท่านี้แหละ
ค่ะตอนที่เราทำขอประเมินเราก็เอาห้าฐานก่อน
อ๋อเราเลือกห้าฐานนี้เพื่อทำการประเมิน
นะคะ ใช่ ใช่ก็คือพัฒนาอย่างน้อยก็คือครึ่งหนึ่งจำนวนตำบลของเราค่ะอำเภอสันป่าตองมีสิบเอ็ดตำบลเราก็พัฒนาห้าฐานนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ
ห้าฐานแต่ว่าปีต่อไปเราก็จะขยายเพิ่มฐานการเรียนรู้เพราะว่าฐานตรงเนี้ยที่เราไปนะก็คือเป็นฐานในพื้นที่ในชุมชนตัวภูมิปัญญาเองมีความพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้และเป็นเรื่องที่ช่วงนี้คนค่อนข้างจะสนใจและสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าปรับใช้ในการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ได้ก็เลยเลยเป็นเรื่องประเด็นที่เราพัฒนาฐานพวกนี้ค่ะ
อืม อา อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อา
ราคาเม็ดละแปดสิบบาท อันนี้เป็นอะไรเป็นผ้า พ่อเป็นครูเกษียณราชการและก็กลับบ้านเกิดที่สันป่าตอง และคิดว่าโอกาสทางการศึกษานั้นเราควรจะให้โอกาสกับการศึกษาแก่นักศึกษากลุ่มนี้ ให้มีงานและมีอาชีพและก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ นอกจากจะให้นักศึกษาแล้วยังให้กับชาวบ้านที่เป็นกลุ่มสมาชิกไทยเขินบ้านต้นแหนหลวงที่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มในการพัฒนาอาชีพ เพื่อสืบทอดศิลปหัตถกรรมของท้องถิ่นในอำเภอสันป่าตองสืบไป
เริ่มจากวันแรกที่เรามาเนาะค่ะเราก็จะมาเอ่อฟังการอธิบายคร่าวๆนะคะว่าฐานเรียนรู้นี่คืออะไร เอ่อ การต้องลายเนี่ยคืออะไรคือคร่าวๆแล้วก็มาด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็มีแม่ครูศรีไพรเป็นคนแนะนำนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะดูศึกษาลวดลายศึกษาอุปกรณ์แล้วจากนั้นครูก็จะให้ทำการถอดบทเรียนนะคะสอง สาม สี่ สาม สี่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ลงมือทำลงมือทำจริงๆด้วยด้วยแม่ครูเป็นคนสอนนะคะแล้วก็ ให้เราเป็น นักศึกษาแกนนำนะคะมาอธิบายให้ให้เพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องรุ่นต่อๆไปนะคะได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันคือเราสามารถ ไปเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นๆหรือบุคคลในชุมชนและเป็นการ อุดหนุนหรือว่าส่งเสริมให้คนในชุมชนนี้มีรายได้รวมถึงตัวเราด้วยนะคะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีทั้งหมดอยู่ ประมาณแปด
ฐานนี้คือฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะเกิดขึ้นจากว่าประชาชนในพื้นที่ตำบลยุหว่าเนี่ยนะคะเป็นเกษตรกรเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้ผลผลิตที่สวยๆ อยากได้ ลูกที่สวยๆ ดังนั้นแล้วเขาจะใช้สารเคมีในการฉีดพ่นฆ่าแมลง ดังนั้นแล้วเนี่ยสารเคมีเนี่ยมันยังจะเป็นสารพิษตกค้างในร่างกายอีกด้วยนะคะคุณครูก็เลยคิดว่าณตรงนี้เรายังสามารถลดการใช้สารเคมีได้ จากการใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติจากศาสตร์พระราชานะคะ จึงเกิดฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ขึ้นมาค่ะ สำหรับการประเมินเราจะต้องเตรียมความพร้อมนักศึกษาให้ดีนะคะ ในเรื่องของการซ้อมในเรื่องของทฤษฎีด้วย แล้วก็ในเรื่องของปฏิบัติด้วยนะคะ นักศึกษาเนี่ยจะต้องซ้อมหนักมากเลย เพราะว่าหากว่านักศึกษามาซ้อมแต่พูดอย่างเดียว มาซ้อมแต่ทฤษฎีอย่างเดียวเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง เขาก็จะไม่สามารถตอบได้ว่าขั้นตอนใดมีผลผลลัพธ์เป็นอย่างไร อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วเราเราจะต้องให้นักศึกษาเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง ๆ ด้วยค่ะ เขาจะต้องรู้ลึกแล้วก็รู้จริงค่ะว่าฐานของเราเนี่ย มีขั้นตอนการทำอย่างไร นอกจากรู้แล้วเนี่ยเขาต้องนำไปใช้จริง ๆ ด้วย เขาถึงจะรู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้สารจุลินทรีย์เนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะว่าหนูเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีปุ๋ยจุลินทรีย์อะไรแบบนี้ที่แบบว่าช่วยให้ต้นไม้โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็ได้ยินเรื่องปัญหาสารเคมีตกค้างในผักผลไม้มานานตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ได้ลองทำนะคะ แล้วก็แบบว่า พ่อครูเขาก็ได้มีการแจกปุ๋ยให้กลับไปที่บ้านด้วย เราก็เอาไปตากแดด แล้วก็เอามาเขย่าทุกวัน ทุกเช้าก็มาดูว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คุณครูก็มีแจกการบ้านให้ทำบ้างว่าปุ๋ยเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ กรรมการก็ถามว่าได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ลองทำจริงไหม หนูก็ตอบไปว่าได้ลองทำจริงค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลดี แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกเฟรชอะค่ะ แบบว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี รู้สึกรักโลกอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าตำ
เอาเอาได้ได้
เป็นเดียวก็หายหมดเลย กระตุ้นมัน ไม่มีคำว่าตาย มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะ นี่คือตัวแม่พันธุ์มันครับ กระมังนี่คือผมเพาะไว้ จะต้องเอาไปแยกทำได้อีกสี่ถึงห้ากระมังได้ หืม
ก็คือชิ้นหนึ่งก็จะลายจะมีแค่ชิ้นเดียวค่ะเพราะว่าแต่ละแบบผ้าที่เอามาเย็บต่อกันจะไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขาอ่ะมีการตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีเศษมา แล้วอันเนี้ยเขาก็จะปักตามจะมีไม่เหมือนกัน
ไปได้
มันจะมีชิ้นเดียว เพราะว่าเขาเป็นไอเดียของเขาไป
อ๋อนี่อย่างนี้
ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าบ้าง วันนี้ไม่มีกระเป๋า
พอเราคัดเลือกฐานได้แล้วว่าเราเอ้ยเราจะเอาห้าฐานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราไปยังไงต่อคะเพื่อทำการประเมิน
ต้องไปคุยกับภูมิปัญญาก่อนว่าตรงเนี้ย
อืม
กระบวนการถ่ายทอดความรู้จะต้องให้ผู้เรียนเข้ามาเรียนรู้และเข้าใจ
อืม
แต่ตัวภูมิปัญญาก็ต้องเข้าใจว่าจะถอดบทเรียนสอง สามสี่
อืม
สาม สี่ยังไงก็มีการฝึกกันซ้อมกันนะคะ
<chuckles> เออ
ส่วนตัวคุณครูเองนะคะถอดถอดองค์ความรู้ได้สอง สาม สี่ สาม สี่ได้แต่จะต้องมีความรู้เรื่องของฐานการเรียนรู้นั้นๆค่ะองค์ความรู้ของวิชาฐานการเรียนรู้นั้นๆด้วยค่ะก็คุณครูก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มาถอดองค์ความรู้ร่วมกับภูมิปัญญาและโดยที่จะต้องนำนักศึกษาแกนนำ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ถอดบทเรียนด้วยกัน
อืม
ต้องทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะถึงจะเข้าใจ
แล้วอย่างนี้การการที่จะนำพวกนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้เนี่ยเราเราเราทำได้ยังไงคะเรานำเขาเข้ามาได้ยังไง
เราก็จะจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะซึ่งของนักศึกษาของเราเนี่ยก็จะเข้าใหม่ทุกภาคเรียนนะก็จบทุกภาคเรียนนะคะ
อืม อืม อืม
ก็จะมี จบเป็นรุ่นๆไปแล้วก็ต้องมาเรียนรู้ แต่นอกจากนั้นก็จะเป็นประชาชนในพื้นที่
อืม
เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราในเรื่องของ
อ๋อ
อ่า การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ก็คือประชาชนทั่วไปบางคนเนี่ยอยากจะเรียนรู้เพื่อจะเอาไปประกอบอาชีพอย่างเงี้ยค่ะเป็นเครือข่ายที่เขาเขาสามารถมาเรียนรู้แล้วทำเอาไปทำแล้วสร้างรายได้ได้ก็มีค่ะ
อา อือ ๆ ๆๆ อา ค่ะ อ๋อ ก็ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาของเราแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ก็เป็นประชาชนทั่วไปด้วยอ้าวแล้วงี้เราซัปพอร์ตเขายังไงอะคะ?
ถูกต้องค่ะก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย อ่า มันก็จะมีงบประมาณเล็กน้อยเนาะในเรื่องของค่าวัสดุ
อือฮึ
กับค่าตอบแทนวิทยากรค่ะ
อืม
แต่เราก็มาจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เขา
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างครูประจำฐานเนี่ยคะ เขาทำอะไรบ้างเหรอคะ?
อ๋อ คุณครูจริงๆก็ใช้ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลของเรานี่แหละค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มาเรียนรู้แล้วก็เป็น พี่เลี้ยงเป็นวิทยากร
อืม
ซึ่งนอกจากที่เรามาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ฐานการเรียนรู้แล้ว
อือฮึ
เราจะต้องไปขยายผลให้ชุมชนหรือว่าสถานศึกษาอื่นที่เราเคลื่อนที่ไป
อือฮึ
เราก็ต้องยกเนาะ เราจัดบอร์ดองค์ความรู้นะคะ แล้วก็เอาเรื่องของการถอดบทเรียนตรงนี้เอาไปขยายผลให้สถานศึกษาอื่นนะคะ
อือฮึๆ
ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือว่าสถานศึกษาสังกัดเดียวกันนะคะเราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
เพราะมันจะมีประเด็นเรื่องเรียนรู้
อือฮึ ตอนที่เราทำการประเมินเนี่ย มัน มันมีปัญหาอะไรบ้างคะ?
มันก็จะมีเกณฑ์บังคับอยู่ มี มีประเด็นที่จะต้องมีนะคะเราควบ
ค่ะ
ควบคุมอยู่ ซึ่งกำหนดไว้ในคู่มือชัดเจน
ผอ. คะ แล้วในศูนย์รวมข้อมูลเนี่ยค่ะ มันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ?
ค่ะ หลักเลยก็คือเรื่องของพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์
อา
พระราชทานเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
อา
แล้วก็เรื่องของ หลักสามศาสตร์นะคะ
อืม
แล้วก็ประกอบไปด้วยศาสตร์พระราชานะคะ แล้วก็ศาสตร์สากลแล้วก็ศาสตร์ภูมิปัญญานะคะ
อืม อืม
แล้วก็หลักการทรงงาน หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ยี่สิบเจ็ด ข้อนะคะ
อืม
ก็คือจริงๆก็คือศาสตร์พระราชานะคะหลักการทรงงานตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หก ศูนย์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยค่ะทุกภาคนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะซึ่งที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียน
อือฮึ อือฮึ
สี่ด้านนะคะ
อือฮึ
ซึ่งประกอบไปด้วยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะคะ
อืม
มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีงานทำ มีอาชีพ แล้วก็เป็นพลเมืองดีนะคะ
อือฮึ
นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ความรู้ของฐานการเรียนรู้ที่เรานำไปจัดกิจกรรมนะคะ
อืม
ประกอบไปด้วยที่จะอยู่ในศูนย์รวมข้อมูลตรงนั้นนะคะ
อืม
อาจจะจัดข้างนอกข้างในอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ผู้เรียนมาเรียนรู้นะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ ตอนเราทำอะ เราเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราแก้ปัญหายังไงอะคะ?
ประเด็นว่าตรงเนี้ยเรื่องของงบประมาณที่เราจะต้องทำสื่อทำอะไรที่ตกแต่งเราก็ต้องค่อยๆทำไปแต่ละภาคเรียนต้องค่ะ
อา ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะส่งปีนี้แล้วเราทำซึ่งมันบางทีมันก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องใช้งบประมาณบ้างค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ เราก็ต้องค่อย ๆ ทำมาถูกไหมคะ?
ใช่ทำไปเรื่อยๆค่ะอัน อันไหนที่ต้องเติมเต็มต้องทำไปเรื่อยๆอย่างเช่นมันก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของหลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะต้อง
อา อือฮึ อือฮึ
ต้องมีไว้ในศูนย์รวมข้อมูล
อื
ค่ะ
ก็อันนี้ก็แสดงว่าพอเมื่อไหร่ที่เราพร้อมเราถึงจะเข้ารับการประเมินถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋ออย่างอย่างของอย่างของที่นี่ใช้เวลาเท่าไรคะถึงจะเข้ารับการประเมิน
โอ้ น่าจะประมาณไม่น้อยกว่า สี่ ปีค่ะ
สี่ปีค่อยๆทำค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครั้งอ่าประเมินครั้งเดียวผ่านเลยไหมคะหรือว่ากี่ครั้งคะ
อ๋อ ครั้งเดียวค่ะ
อา
ค่ะ เพราะว่าเราต้องซ้อม เราต้องฝึก คุณครูก็ต้องคล่องเลยนะคะ
อา อืมคิดว่าการการที่แบบทำให้เราผ่านการประเมินเนี่ยค่ะมันมาจากปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์
โอ้ หนึ่ง ก็คือหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ
ค่ะ
หัวใจสำคัญจริงๆก็คือทีมงานบุคลากรของเราทุกคน
อืมอือฮึ
เพราะว่าในเกณฑ์ครูทุกคนค่ะ ระบุไว้เลยว่าครูทุกคน
อือฮึ
จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อือฮึ
ค่ะ ทุกคนตั้งแต่ผอ.เลยก็ตึงต้อง ต้องเขียนเล่าว่าเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
อืม
นะคะ ต้องมีค่ะ
อือฮึ
ต้องเขียนเล่าด้วยในเล่มก็ต้องเขียนค่ะ
อือฮึ
ให้ ให้เขาว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่าค่ะ
อือฮึคราวนี้พอเราประเมินผ่านเนี่ยค่ะประโยชน์ที่เราจะได้รับแล้วกับนักเอ่อทั้งนักศึกษาเองทั้งเราเองทั้งชุมชนเองเนี่ยมันมันมัน <tsk> มันได้ประโยชน์อะไรมากกว่าคะ
อ่า ก็สิ่งที่ได้ก็คือถ้าหากว่าคนที่มาเรียนรู้หรือว่าคนที่เราไปขยายผลให้เขารู้เข้าใจ
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
อืม
เราก็มีความเชื่อว่า อ่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อ่า ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ไว้ จะมีตัวอย่างหลากหลายที่คนนำไปใช้แล้วทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
อืม อืม อืม
หลายๆท่านหลายๆคน
อือฮึอือฮึ
มันไม่จำเป็นต้องเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว บางคนมองก็จะมองว่า อ่า ทำเศรษฐกิจพอเพียงต้องปลูกผัก
อืม
เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ เราสามารถเอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราทุกเรื่องทุกกิจกรรมค่ะ
อืม ค่ะอืมคราวนี้หลังจากที่เราประเมินผ่านแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าเราจะมีการขยายฐานการเรียนรู้อีกไหมคะ
ขยายค่ะ อย่างครั้งนี้เราก็ให้ตำบลที่ค้างเนาะ
อือฮึ
ก็คือต้องสร้างฐานการเรียนรู้ขึ้นมา
อา
เพราะหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรากระจายเนี่ยให้ครอบคลุมทุกตำบลเพื่อที่
อืม
อ่า อำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนด้วยให้ประชาชนด้วยว่าไม่ต้องเดินทางข้ามตำบล
อืม
ค่ะ หรือว่าเพิ่ม อ่า ทางเลือกในการเรียนรู้ค่ะถ้าสนใจเรื่องนี้จะไปเรียน
อือฮึ
ไปเรียนเนี่ยค่ะก็เปิดโอกาสในการเรียนรู้เรื่องอื่นๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อือฮึ อืม แล้วเราอย่างงี้เราจะมีฐานการเรียนรู้ทุกตำบลเลยเหรอคะรแบบมันมีศักยภาพทุกตำบลเลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ มีค่ะอ่า
อ
เพราะว่าครูเราก็ทำงานในพื้นที่เครือข่ายร่วมกันอยู่แล้ว
ืม ค่ะ
การส่งต่อสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะเราเป็นประโยชน์กับคนในชุมชนด้วย
อา
แล้วก็เครือข่ายอปทในท้องถิ่นนะคะ
อือฮึ
ทางส่วนราชการในอำเภอเราก็ทำงานร่วมกัน ก็จะเป็น อ่า การสร้างฐานการเรียนรู้ในพื้นที่ก็ได้รับประโยชน์ทุกภาคส่วนค่ะ
อืมค่ะ
ทุกภาคส่วน
อืมก็สรุปว่าเอ่อเดี๋ยวเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้เราก็ต้องไปสร้างฐานการเรียนรู้อื่นๆเพื่อให้แบบทุกตำบลมีครอบคลุมถูกไหมคะโอเคถ้าอย่างงั้นอยากให้ผออะค่ะช่วยแนะนำสถานศึกษาอื่นๆหน่อยค่ะที่กำลังจะทำการประเมินเนี่ยว่าเราควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ อ๋อ สิ่งสำคัญก็สร้างทีมงานให้เข้มแข็งก่อนค่ะ เพราะว่าต้องมีความเชื่อก่อน
ค่ะ
ตัวผอ.เอง ตัวครูเอง ต้องมีความเชื่อว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านให้ไว้เนี่ย มันสามารถช่วยให้ ทุกคนเนี่ยอยู่ใน มีภูมิคุ้มกันนะมีความพอเพียงเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้จริงๆนะคะ
อืม อืม
ถ้าเรามีความเชื่อแล้วเราก็จะมีความมุ่งมั่นว่า เราจะขยายองค์ความรู้ตรงนี้ไปให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนให้ผู้เรียนเรานะคะ
ค่ะ อืมก็คือต้องสร้างความเข้มแข็งในในทีมงานของเราก่อนแหละใช่ไหมคะแล้วก็สร้างความเชื่อความศรัทธาก่อน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ถึงจะกระจายไปสู่ภาคอื่นๆได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้วก็เราต้องขยายไปให้ถึงเครือข่ายในชุมชนด้วยอย่างที่ว่าภูมิปัญญานะคะหาเฟ้นหานักศึกษาแกนนำต้องหยุดไม่ได้เราต้องทำทุกภาคเรียนเพราะสร้างนักศึกษาเราจบทุกภาคเรียนเข้าทุกภาคเรียน
อือฮึ อา อือฮึ อืมๆ
มันจึงจึงเป็นสิ่งที่เราหยุดไม่ได้เราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะมันถึงจะเกิดความยั่งยืนด้วยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ๋ออย่างงี้ผอคะถ้าเกิดสถานศึกษาอื่นเนี่ยที่เขาจะเข้ารับการประเมินเนี่ยค่ะจะมาขอเรียนรู้กับทางเนี้ยจะได้ไหมคะ
อ่าก็ได้ค่ะแต่ก็คงจะเป็นในพื้นที่ใกล้ๆใกล้เคียงเชียงใหม่นะคะหรือว่ายังไงอ่าต่างจังหวัดก็มาได้ค่ะแต่ทีนี้ว่าหนึ่งมันก็ต้องวิเคราะห์ถึงว่ามีความพอประมาณหรือเปล่าใช่ไหมคะว่าจะใช้ต้นทุนในการเดินทางมามากหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันจะมีสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินค่ะทุกจังหวัดซึ่งเขาก็มีประกาศอยู่ก็สามารถไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าขอคำแนะนำจากสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินแล้วที่ใกล้ๆได้ทุกที่อยู่แล้วนะคะ
อา อืม อืม อือฮึ อือ อืม กว่าจะผ่านการประเมินนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะโอ้โฮต้องมีทั้งหลักการมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ทางสกรสันป่าตองนั้นสามารถทำให้ผ่านการประเมินได้ภายในครั้งเดียวค่ะเป็นสถานศึกษาที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผอวาสนามากๆค่ะที่มาให้เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการผ่านการทำอย่างไรจะให้ผ่านการประเมินนะคะขอบคุณมากค่ะท่านผอขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
การได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาไม่ใช่แค่ชื่อนะคะแต่เป็นเครื่องมือที่บูรณาการสองเงื่อนไขสามหลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าร่วมกับสามศาสตร์การพัฒนาและสี่พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบไว้ด้วยกันค่ะในรูปแบบของฐานการเรียนรู้เพื่อส่งมอบความรู้และความภูมิใจให้เกิดกับคนในชุมชนชื่นใจจริงๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะพ่อสอนไว้ ให้เราอยู่อย่างพอเพียง พอเพียงคือพอประมาณ สรรสร้างไว้เกินกำลัง เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญาพัฒนาสู่ความยืนยง ทำงานด้วยใจมั่นคงซื่อตรงต่อสัจธรรม สำเร็จด้วยแนวคิด แห่งเศรษฐกิจพอเพียง ให้ไทยคงอยู่คู่เคียง หล่อเลี้ยงลูกหลานสืบไป ทำงานด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงต่อสัจธรรม สำเร็จด้วยแนวคิดแห่งเศรษฐกิจพอเพียง ให้ไทยคงอยู่คู่เคียง หล่อเลี้ยงลูกหลานสืบไป